ด้วยพันธะหน้าที่เกียรติยศ ถึงกำหนดครบวาระอันยิ่งใหญ่ ครบเกษียณอายุกำหนดไว้ แม้พ้นไปแต่ไม่พ้นความเป็นครู เพราะหัวใจเต็มร้อยด้วยความรัก แม้กายพักเหนื่อยกายใจยังสู้ แม้วางงานใช่จะวางซึ่งความรู้ ขอเชิดชูเกียรติไว้ในใจชน
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใคร คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้ โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสง ก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวง แต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจรวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่ กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก
สวัสดีค่ะพี่สุยินคะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่พี่จะ รับราชการแล้วนะคะ ก็อยากให้พี่สุยินได้พักผ่อน เนาะกลับไปบ้านก็ได้นอนพักผ่อนแบบสบายนะคะ นึกถึงคุณครูนักเรียนโรงเรียนวัดวังว่าเมื่อไหร่ก็มาเยี่ยมได้ ก็ขอให้พี่สุยินมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เป็น ที่พึ่งของเด็กๆของโรงเรียนวัดวังว่าต่อไป และก็ อยากให้มีสุขภาพ ร่างกายจิตใจ ที่ ดีแข็งแรงตลอดไปนะคะ แล้วก็อย่าลืม โรงเรียนวัดวังว่านะคะ มาเยี่ยมโรงเรียนบ่อยๆค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครูสุยินเกษียณแล้วนะครับ ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ กับความรู้แล้วก็ทุกสิ่งที่คุณครู บอกผมให้ความรู้กับน้องชายคนนี้นะครับ ก็มีความสุขมากๆที่มีครูสุยินคอยสอนสิ่งต่างๆ ในโรงเรียนนะครับ อะไรที่ไม่รู้อะไรที่อยากรู้นะครับ คุณครูสามารถเป็นที่ปรึกษาให้กับผม แล้วก็น้องๆในโรงเรียนได้เป็นอย่างดีนะครับ ในวาระงานเกษียณครั้งนี้ก็ขอให้คุณครูมีความสุขมากๆ ขอให้คุณครูสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็ผมกับครูหลอดก็จะไปเยี่ยมคุณครูบ่อยๆนะครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ คุณสุยินหรือเปล่าคะ คุณสุยินคะ เกษียณปีนี้ขอให้คุณสุยินมีความสุขมากๆนะคะ ได้พักผ่อนแล้ว ได้อยู่บ้านแล้ว ไม่เครียดแล้ว แล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแล้วด้วย ต่อไปเนี้ย ถ้าเกิดว่าคุณสุยินอ่ะอยากจะไปเที่ยวไหนอ่ะ ก็ติดต่อรถ Xpander ได้นะคะ ขอค่าน้ำมันนะหนูพาไปทุกที่เลย แล้วก็ขอให้ครูสุยินมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง และหนูก็จะเข้าไปปรึกษากับครูสุยินเรื่อยๆเลยนะ ถ้ามีปัญหาอะไร ถ้าอยากไปไหนก็บอกนะคะ โชคตลอด Channel มีบริการค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ หนูครูบุษกรจิตรักวงศกุล ขอแสดงความยินดีกับคุณครูสุยิน ในวาระเกษียณราชการ คุณครูสุยิน ตั้งใจทำงานอย่างที่หนูเห็นเป็นแบบอย่างที่ดี หนูได้เอาแบบอย่างที่ดีของคุณครูมาปรับใช้ และขอให้คุณครูมีความสุขมากๆนะคะ หลังวัยเกษียณ ให้คุณครูมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง
พวกเรา รักครูสุยิน เย้
สวัสดีค่ะครูสุยิน ขอแสดงความยินดีกับคุณครูด้วยนะคะ การเกษียณอายุราชการเนี่ยก็คืออีกหนึ่งรางวัลความสำเร็จนะคะ ที่คู่ควรกับคุณครู ซึ่งคุณครูได้ทุ่มเททำงานเสียสละอย่างเต็มที่ตลอดมา ก็สุขสันต์วันเกษียณนะคะ ขอให้ชีวิตหลังเกษียณของคุณครูเต็มไปด้วยความสุข ความเบิกบานใจในทุกๆวัน มีสุขภาพที่แข็งแรง สุขสมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนานะคะ คุณครู บ๊ายบาย
ค่ะวันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับครูสุยินนะคะ ที่เราเรียกกันว่าป้ายินนะคะมีความสนิทสนมมากนะคะก็ยินดีที่ป้าจะได้พักแล้วจริงๆแล้วอยากจะเปลี่ยนนะคะอยากจะให้ไปเกษียณแทนป้าแล้วป้าให้อยู่ต่อนะคะก็ ต้องขอขอบพระคุณนะคะที่ป้าที่ผ่านมาเนี่ยป้าช่วยแนะนำ ช่วยสอนงานช่วยแนะนำอะไรหลายๆอย่างบางครั้งเนี่ย ไม่รู้เลยว่าควรจะทำยังไงแต่พอมาคุยกับป้าแล้วทำให้เรารู้มากขึ้นว่าควรทำอันนี้ไม่ควรทำอันนี้นะคะป้าเป็นผู้ใหญ่ที่พวกเราเคารพและก็นับถือจริงๆนะคะก็อยากจะบอกป้าว่า ถ้าเกษียณแล้วก็ต้องมานะคะมาหาพวกเราบ้างเดี๋ยวถ้าพวกเราว่างเราก็จะไปหานะคะให้หายคิดถึงกันหรือว่าป้าจะมาช่วยราชการอีก10 ปีก็ยินดีเลยนะคะ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ป้า ยินดีที่ป้าได้เกษียณอายุราชการ ก็ ผมก็ไม่มีอะไรมากครับ ป้าเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับผมครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะคุณครู ก็อย่างอื่นก็คือต้องขอโทษที่ ใช้คำว่าป้า ใช้คำว่าป้าทุกครั้งเวลาที่เจอเนาะแต่ว่าความรู้สึกของหนูคือเรียกป้าเรียกพี่หรือน้องมันเหมือนกับการที่เรามีอะไรที่ผูกพันกันเหมือนเป็นเครือญาตินะคะครูยังไงก็ขอโทษในการใช้คำพูดแบบนี้ <laughs> แล้วก็ขอให้ครูนะคะมีความสุขในวัยเกษียณ ถ้ายังไงถ้าเครียดว่าเงินเดือนเหลือเยอะหรือกบขหรือสหกรณ์ให้เยอะเกินไปก็โทรปรึกษาหนูได้นะคะ <laughs> โทรปรึกษามาเลยค่ะหนูช่วยได้ถ้าเงินครูเหลือเยอะเกินไปครูจะได้ไม่เครียดค่ะเพราะหนูเป็นห่วงครูมากๆเลยส่วนเรื่องการทำงานหนูเห็นเวลาที่ครูทำงานครูจะมีความตั้งใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องสอนเรื่องวิชาการหนูจะเป็นหนึ่งในนั้นที่ปรึกษาครูบ่อยมากโดยเฉพาะเรื่องงานวิชาการไม่ว่าจะได้รับงานอะไรมาเกี่ยวกับอะไรคนแรกที่ถามก็จะถามครูก่อนเนาะเพราะหนูมีความรู้สึกว่าครู งานวิชาการครูเก่งมากเลยค่ะส่วนเรื่องการสอนก็เหมือนเดิมก็คือ เป็นคนที่ หนูจะใช้คำพูดว่า ครูตั้งมั่นในการสอนมากอะค่ะมากเลยทั้งที่หนูเพิ่งอายุสัก42เนี่ยหนูยังความรู้สึกว่าหนูยังมีเรื่องการสอนการทำงานยังกระตือรือร้นไม่เท่าครูเลยต่อไปหนูก็จะพยายามปรับปรุงตัวอย่างที่ครูเคยบอกเนาะว่าหัวงอกแล้วอย่าทำอะไรให้เขาว่าเราได้เพราะเราหัวงอก <laughs> หนูจำไว้เลยค่ะว่าเราจะต้องทำอะไรที่แบบ ให้เหมาะสมกับที่เราโตแล้วอะเนาะเราไม่ใช่เด็กๆขอให้ครูมีความสุขมากๆนะคะสวัสดีค่ะ
นักเรียนเคารพ ค่ะก็เนื่องในโอกาสเกษียณอายุครูสุยินนะคะก็ขออวยพรให้ครูสุยินมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็พักผ่อนเยอะๆดูแลร่างกายตัวเองเยอะๆไม่ต้องเครียดแล้วนะต่อไปนี้ก็ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญค่ะอยากขอให้ครูแข็งแรงแข็งแรงเนาะดูแลตัวเองรักตัวเองเยอะๆนอนพักผ่อนเยอะๆค่ะแล้วก็สุดท้ายนี้อย่าลืมคิดถึงโรงเรียนวัดว่างๆนะคะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ ก็ขอให้คุณครูสุยินนะครับ มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ได้พักผ่อน แล้วก็มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ตั้งแต่ที่มาอยู่โรงเรียนนี้นะครับ ก็ครูสุยินก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ ให้ผมได้ดำเนินรอยตามนะครับ ในเรื่องต่างๆในการทำงาน ทุกอย่างที่คุณครูทำ ดีมากเลยครับ เพราะว่าบางอย่างนี่ถ้าคุณครูไม่ได้ช่วยเหลือในแรงกาย แต่ทุนทรัพย์คุณครูก็ให้มา ก็ทำให้โรงเรียนเราอะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะครับ ก็ขอให้คุณครูมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ในปีนี้ป้าก็จะได้เกษียณอายุราชการนะครับ ผมขอให้ป้าใช้ชีวิตหลังเกษียณให้มีความสุขและ จะมีความเจริญร่ำรวย
เดินทางไปเที่ยวที่ไหนก็ขอให้สุขสบายปลอดภัยนะคะ ขอให้วัยเกษียณ อย่างมีความสุขค่ะ
ขอบคุณครับรักป้านะครับ
ขอบคุณค่ะ รักค่ะ
สวัสดีค่ะคุณสุยิน หนูองุ่นนะ ก็ขอแสดงความยินดีนะคะ กับคุณสุยินที่จะได้เกษียณแล้วเนาะเกษียณนี้คุณสุยินก็ไปพักผ่อนเนาะอยู่บ้านหรือว่าออกไปเที่ยวหรือว่าไปไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัย แล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุข อย่าคิดมาก ไม่ต้องคิดเยอะ <laughs> แล้วก็เอาเงินออกมาใช้ให้เยอะๆนะ เดี๋ยวมันบูด <laughs> ไปเที่ยวไหนอย่าลืมชวนหนูนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครูสุยิน น้องแพรเองนะคะ ค่ะ น้องแพรก็ขอขอบคุณครูสุยินที่คอยแนะนำเรื่องการเรียนการสอนและตอนที่น้องแพรฝึกงานอยู่ที่นี่ครูสุยินก็ให้คำแนะนำดี คอยช่วยเหลือทุกอย่าง ไม่ว่าจะเรื่องด้านการสอน การเรียนการทำงาน ว่าตรงไหนผิดพลาดครูก็คอยแนะนำคอยบอกคอยสอน แล้วหนูก็ขอให้ครูสุขภาพแข็งแรงนะคะ ช่วงที่เกษียณไปแล้ว แล้วก็ขอให้ไปเที่ยวที่ไหนก็ให้มีความสุข และอย่าลืมคิดถึงกันนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะครูสุยิน ในความรู้สึกของหนูนะคะครูสุยินเป็นครูที่ให้การช่วยเหลือในทุกๆอย่างเลยสำหรับตัวหนูครูสุยินช่วยหนูได้ทุกเรื่อง มีปัญหาอะไรก็สามารถปรึกษาได้ทุกเรื่องเลย ก็เกษียณสำราญปีนี้นะคะ ขอให้ครูสุยินมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้กับน้องๆทุกคนในโรงเรียนนี้นะคะ แล้วก็ถ้าอยู่บ้านมันเหงาไม่มีอะไรทำก็สามารถกลับมาช่วยน้องๆที่โรงเรียนได้นะคะ ขอบคุณค่ะ